สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องสองเสี่ยวพาเลาะเนาะ สิเฮ็ดหยังนะ
สบายดีพี่น้อง ตำบักหุ่ง
กำลังสิตำบักหุ่งสองสาวเพิ่น สาวคำมอนกับสาวจอน
ตำบักหุ่งกินอีกแล้ว
เบิ่งบักพริกอยู่
โอ้ย แสงบ่
ส่งไฟให้จ้ะ อุ้ย ห้ามงมห้ามกู
ห้ามน้อย
สาวมาบ่ได้เบิ่งเด้
บอกให้มาทางหลังเนาะ มันมีตางอนเด้ ตำบักหุ่งกินซุ่มแซวหลายคน มีบักม่วงนำ
ส่งไฟให้เด้อ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกินกับตำบักม่วง
กินกับตำบักหุ่ง
ส่งไฟให้
กินกับตำบักหุ่ง ตอนนี้กำลังสิตำ สองเสี่ยวกำลัง สองเสี่ยวว่าซั่น สองสาวกำลังสิตำ บ่าวเจ
สวัสดีบ่าวเจ
บ่าวเจกะมาพี่น้อง
มาขี่เฮือน
อยู่เฮือนบ่าวเจ
อยู่เฮือนบ่าวเจคือเก่า
อยู่เฮือนบ่าวเจคือเก่าพี่น้อง
มาแต่วี
บ่าวเจก็มาแต่เวียง มาแต่เวียงเพื่อมากินตำอันบักหุ่ง ฝีมืออัน
บ่าวเจก็มา
กำลังซุ่มแซวกัน
ซุ่มแซว
อย่าคือคนบ้า อย่าซ่าคนเมา เว้ากับบ่าวเจบ่สุดจักเทื่อ
สี่ห้าคนนี่ล่ะ
พอบ่หมา
ซุ่มแซวกันประมาณสี่คน
เอาอีกก็ได้เลย
เป็นตำบักหุ่ง
ของไผ
ใส่บักนาวลงไป แซ่บบ่ ของลูก ของป้า ของหลาน
สาวนำกับบ่ทัน
ของหลาน ของหลานก็ได้
โป่งนะเฮ้ยเนาะ
ย้อนสอน นั่งจัง มีมือสาวจอน
เด้นี่
เอาออกก็ออกซื่อๆเนาะ
เอาเสียจะได้
แกะให้แม่
แม่นยังฟัดมือไวๆ
บ่อยากคิดเขา
ล้างอยู่ไวๆอยู่บ่
ต้องได้หุ้นส่วนตัว
บ่าวเจเชิญ แต่แซ่บบ่ น้ำลายแตก
ส้มบ่
เป็นตาแซ่บขนาด ปาโถ ตกขนาด
กูได้กินเค็มนะตอนนี้
เป็นตาแซ่บขนาดเลย คุณนะ คุณนะ ตำบักหุ่งยั่วๆ
เอาซิม
เออมันยังเค็ม เค็ม
แซ่บบ่
จาง จางมันนัวเพียงนัวโพด จนหวาน
น้ำตาล
เอาน้ำปลาลงอีกหน่อย
ไปเด็ก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนมนะเขาใส่ใจเยอะ
กำลังนอกอยู่ยูทูบหน่อยค่อยอ้าย หน้าตา แต่แซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อแต่มาคุ้งเด้อ
บ่มีเวียกแต่ละมื้อนะมีแต่กินกับกิน ติดเหลือไก่
อืม อืม
ไม่แล้ว
มา
จะไปฮะ
ดูสินะ
มา อย่างนี้
เอากดมาสิหลัง
หมักม่วงก็มี
สวัสดีพี่น้องสวัสดีเพื่อน
ตำบักหุ่ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เขาก็นั่งสูงนะ ไม่ต้องกินบ่ได้เนาะ ไม่ได้กินน้ำไหมเรื่องส่งไปเขาเด้อ
มาเถอะแม่ กูอยู่ในหันนะไปกะ
เอาเลยนะบ่วงอ่ะ
แต่แซ่บเนาะ แซ่บบ่บ่จี
บ่เนาะ
แซ่บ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 
มันไม่สอบกู
เพิ่นมีแนวปิดปากเลยเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกบ่จีนะ เออเช้ากล่องมากินน้ำแหน่ เฮ็ดเพิ่นครับบอก
จ้าเด้อ อีกกับปุ้น อีกกับนมจีน
หยุดอันเที่ยงหน้าน้อยเบาจีคือเก่า
ยังน้อยค่อยอายเจ้า บ่มาจี บ่จีชื่อ
แม่ง บอก
เป็นอะไร
อยากสมัครบ่ มีคนเล่าขวัญ หรือว่ามีคนคิดฮอดนี่แหละประมาณนี้แหละ สองอย่าง
ประมาณนั้นไอ้เบ้อน่ะไอ้เด้น่ะสิคือทอดเจ้านุดเนาะ เดี๋ยวมึงน่ะ
นี่จะเห็นแต่นี่
อยู่หัวไหล
ไม่รู้แต่โลกเลยกัน
อย่า
มีเงินเดิมคือต่างกัน
มาแม่เอิ้น
เดี๋ยวเจ้าอื่น
เซต11หนึ่งนี่
เออซื้อ ดีเลย
อ้าวคือบ่เว้า
เขาส่ง
เล็ก อ้าว
เป็นยังไง
ไอ้
อืมทางเมือง
มาเอิญ
กินไหม
เอาไหม
กินแล้ว
น้ำหอมก็มี น้ำหอม
เอาอยู่กับคนอีกไง
ต้องวางซื้อมาหนึ่งสอง
คุณยาย แต่กล่องกระเจี๊ยบอย่างนั้นไม่รู้
อืม เพื่อนน่ะทำไมแบบนั้นเนี่ย
ทำงานที่จำห้องกัน
แดดฮ้อนมาฝนสิตกก็บ่ตกอื้อ
มื้อนี้แห้งหอน
มาฝนสิตกมาแต่ละมื้อ
ไปหาเห็ด มื้อเช้านี่
ไปซื้ออะไรแล้ว
โอ้ยกะว่ามันสิได้แล้วคือในใจสูงจะพูดจะดีอยู่แล้วว่าเห็ดปวก
บ่เจ คึดหั้นนะ
เออคือโอ้ยดินแตกเกิดมันเยอะไปเนี่ยอยู่แล้วไปจะไปได้แล้วแต่ลึกมาเขาก็ไม่ได้เล่นจุกแล้วไปแล้วโอ้ยอยากตาลอย
นี่แต่เขาว่า
ยินแต่เขาว่า ยินแต่เขาว่า
บัตร บัตรตีเนี่ย
อันไผก็เอิ้นบรรยากาศน้อยๆเนาะ ว้าวได้เห็นหยังเฮ็ดปวกนี่ เขาคือออกว่ะ
อืม
ห่วยไปละ
ใจเลยนี่ก่อนทำ
ป่ะ
เอาตำปลานี่
เอาบ่อยาก
มื้อน่ะพระจันทร์ไปก็ยังได้หักบาน
เฮ็ดปวกหั่นใด
อะไรอยู่
ไม่หักดอกไงเนี่ย
แบบไหนมันจะ
บานนะเป็นปี ก็แบบ
กินคือบ่อยากมันเก๋
มันออกมันก็ออกนะ
กินสามยกสี่ยก
ลูกไป
นี่มาซ้อนน้ำที่มันผมเพิ่มจริง ดีใช่กี่เหลือ
กี่จม กี่คือไงดี
เอ้า
เดี๋ยวอีเสร็จแล้ว
ทุกโจ
เสากล่องมาเถิด เอา สั่งว่า
พอละมาเรากำลังจำ
เอา
ไป
พอละมา แล้วก็บอกให้มันเป็นที่เราเป็นยังไงก็บอกปาก
แล้วบ่อยากความพานจุเฮา เบาแก้วบอกให้เรา บอกให้เราซื้อ
เขานั่งมาเกะ
น้องฟังที่เหลือบอก
ถ้าต่ำหมดแล้ว
ไปดัก
โอ้ย ไม่จากมึงอย่าบอกมา บอกแค่ขอบคุณนั่นบอก
บ่แซ่บอยากจะ
เพราะว่ามันบ่แซ่บเพราะว่ามันกินหลายอย่างแล้วนะ
กินอะไรไปเนี่ย
แต่เรา
ถ้าไหนจะไปบ้าง
เป็นเมืองจังสิลืมเสือจัง แกะเสือปลาไว้ กินบ่แซ่บนะในปากน่ะบ่ขาดเลย เพราะว่าตุ้นเข้าไปตลอด <laughs> บ่แตกต่างกับงัวเคี้ยวเอื้องหั้นนะ
อายุเป็นมวยเป็นกล้วย
ที่แบบว่าไม่เอาเขาไว้ในพวกอย่าง
<laughs> อืมเวลาแบบ มันนอนมาพักเมื่อยเซาห่มมันก็เลยแบบออกมาเคี้ยวเอื้อง
เกี่ยวต่อบ่
เออ มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
แต่มันยังห่วง
ที่ได้
โอ้ยคือไปเด้
<laughs>
เป็นนาที
เก้า เป็นหยังบัดนี้
นะ
เออบอก คือยังคลิปเลย
เอาละสาวบ่กินบ่
คลิปเรากินตามปลาหมึกกันเลย มันรุ่นเดี๋ยวมันจะได้จะแตกน้ำหมูอยู่
ไปกล้องไหนมากิน ยืดแขนมาเอากล้องไปเอาเอาตัวไป
คือนอนไว้อยู่เดียวกูเบิ่ง
เฮิงบันได
มึงต้องเห็นไปแล้ว
กู สู้ เฮ็ดว่าเดี๋ยวนี้ก็13,000เด้อ
ยืมนี่เด้อ
อยู่ไปถ่ายคลิป
เดี๋ยวจะขึ้นเห็นมาขึ้น
เสือของกูใช่ไหม
ไล่ให้แน่แม่กูนะสู้ ตอบมะม่วงนะ
อีนายบัน โอ้ยนอนเงียบๆขี้หมูก
จับไม่ได้นี่
เราตามกินใหม่นะ
เขาตามเพชร
สูงเลยพี่น้อง
อีหยังสูง
คือคนบ่ายจ้าคนเมาพี่น้อง อืม
อีหยังวะ
ตอนนี้ตากล้องก็ได้เข้าไปกินแล้วเนาะพี่น้อง
แล้วก็อดแดกคือจนว่าน้ำลายกลืนน้ำลายจน
ตากล้องถือกล้อง กลืนน้ำลายอยู่ออกออกสงสาร ก็เลยเปลี่ยน เป็นเด็กเป็นที่อืดๆแต่เบาจี
บ่เจกับเพิ่น
มันบ่อยาก
กินหลายเลย
ปากบ่ได้ทำตามบ่ดี
บ่แซ่บบ่แซ่บมักอัน กินอยู่บ่เซา
เอามันอยากเลย
นี่
ว่าตรงใดมันบ่อยาก
อืม แต่กล่องหิวแห้งพี่น้องพูดว้าโธ่
แต่ก็ใส่สิขาดแล้ว
กล่องหิวแห้งจนใส่สีขาด คุณนะแดงใจว่าตำหุงกะ ไปกินน้ำเลย
แป๊บไปอยู่วะ ลงลุ่มอ่ะ ไปชวนดินที่บ่
ไผบอกไปซั่น
เล่นไพ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดีบัดจุกทุกคน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง